แต่ณตอนนี้เราพาทีมงานเข้ามาเที่ยว <laughs> สิรินมาแม่ โอ้ สบายดีสบายดีเป็นจะได้สาวๆทางนี้
ไปดี
โอ้
ม่วนหลาย
โอ้มาจะได้สิลงไปหลินน้ำเขาบ่
มาสิขี่อะไรน้ำ
โอ้ขี่บานาน่าโบ๊ท ขี่เหือกกล้วย
ขี่เรือกล้วย
โอ้เป็นตัวเพิ่นลากไปเนาะ
แม่
โอ้ถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งบรรยากาศเพิ่นสิไปเป็นจังไดเคยขี่อยู่บ่
บ่ค่ะ
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
สร้างประวัติศาสตร์เนาะ
ประวัติศาสตร์
เออ แม่นลองเบิ่งเด้อแล้วก็พอได้เว้าถึงรถให้เขาฟัง <laughs> บางทีเป็นจังได๋นี่เออจะได้เมื่อคืนนี่ม่วนบ่
ม่วน
ลอยบนขาเนาะคืนนี้เนาะ
โอ้ยครับ
แห้งในรถกับพ่อแห้งเนี่ยมากก็คือติดจนเลย
โอ้ครั้งเนาะ
จนเลยเมื่ออีกก็จนสิฮอดปากเสกเนี่ย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมื้อมื้อมื้อนี้ตอนบ่ายเฮาก็ไปกินปูดูเยียว เช็คเอาท์นี่เฮาก็เริ่มพอเฮาไปกินข้าวอยู่อยู่อีกอีกอีกที่พักหนึงแล้วก็ไปลองแพน้ำกันเบิดทุกคน กินปูดูเยียวแล้วก็มื้อแลงหั่นเอาลำสิงลงมื้อแลง
แล้วก็มันสิม่วน
ถ้าถ้าเต้นอย่างเดียวแจกทิปแจกทิปอย่างเดียว
ตัวตัวดำจริงมันสิเต้นสนักได้ย้อนใส่ชุด ใส่ชุดสวยงามปะท่า
ไปเออ
สวยงามมัน จริงๆเลยค่ะมันสิจริงบ่ค่ะแต่ว่ามันจะสิงาม
แม่นงามมาใส่งามอ่ะ
อาศัยงามมาให้บัตร
แม่ขณะขณะเมื่อคืนเห็นในวีดีโอบ่งามไหมเนาะขณะว่าทำเมื่อคืนนี่นะมื้อแรงแห่งสิงาม อืมมื้อแรงเขาก็ขอให้เขาห้องบัตรสลบให้เขาก็เต้นบัตรสลบไป
ถามหาจะอยู่
นั่น
ถามหาจังไหน
ใช่ไหม
น้องสมอง
ดิวตี้เขาว่าหกคนได้หรือบ่
หกคน
ถามแล้วแม่แม่
กล้วยอ่ะ ขี้กล้วยบ่
มีแต่คนมีแต่คนอายุยังเดือนหน่อยส่วนขี้
บ่มันนั้นเขาเขาเขาหลากมวนนี่ดอก มันมีแนวจับแนวถือต่างๆญาติมั้ยแม่ เออ บ่ยังถ่ายใจเขาบ่นิ่งกับพักผ่อนก่อน
อย่าอย่ามันบ่ปกติ
โดยแต่มาเห็นเขามวนเนี่ยเป็นตะมวนบ่
แม่
เป็นตะมวนเนาะ
เพราะว่าแม่
หากญาติหวานเด่น
แม่กินยาอยู่เดียวนี้
เป่าเลยแม่เป่าโลด เป่าโลดสิเก็บเป็นหลักฐานดอก เอารถแม่เอารถ ไปจะได้ทางนี้ผู้สาวทางนี้
สาวเนียน
นางเบิงเข้าดิน
โอ้
อาจารย์
เอา
อายุเรือหน่อยก็ได้นางเบิงเป็นสาวเรือหน่อย
บ่ โอ้จะมันน่าเฮ็ดองต้องอยู่เนาะ คักไอ้ดีว่ะ
งามอยู่ตอนนี้
โอ้คักไอ้แดนเซอร์ประจำวง คักไอ้ดีว่ะ
ตั้งแต่มือขึ้นโดดจน จักสิจังได๋เด้อ หมูก็ดึงเลยอยู่เนาะหมู
มันแล้วตอนกลับนี่สิมีแต่ฟังบ่ได้ตอนกลับคือสิมีแต่เสียงเพิ่นนี่แหละ
แม่นค่ะ
ตอนกลับไปเนาะแม่นเบิดเลยนี่อลังการเลยแหละ
แม่นแม่
เออ
ได้แล้วอยู่ในรถบ่มีใครได้นั่ง
อืม จะได้จะได้เมื่อเมื่อคืนนี่
ม่วนแล้วกำลังลงตีนพระเจ้าก่อน
บ่ เออ
เย็นก็ยังบ่ทันได้เบิดซ้ำ
โอ้ยใจเย็นแม่มื้อแรงเอาหนักเลยเก็บแห้งไว้เมื่อคืนเมื่อวานเขาเดินทางมาเด้ มื้อแรงเอาคักๆเลยล่ะ
นี่ทีมงานมาทำกันนี่ลงแม่นี่เป็นจังไดนี่แม่
งามงาม
ผม เขา บ่หาบ่แม่ไม่หาแม่มีบ่
แม่น
คือคือเจคือคือฝรั่งฝรั่งไปจังบ่
แม่น
โอ้เนาะ โอ้ ไม่หรอ
มื้อนี้เพิ่นงานพี่สงสัยอยู่
พอแห้งเลยแม่คันว่าทีมงานจนบ่จือนี่ก็งึดด้วยกันได มาแต่บอลเนี่ยใครมาจากแขวงเดียวกันพอไม่ได้ เนาะยังบ่เจอกันเนาะ โอ้ยมันพอแห้งได้แม่เอ้ย งามโพดงามโพดนะคะแนวนี้นะ
มาสิไป
เออ
ว่าสิไปขอเขนฝรั่ง
จนหาจนนานจนมาเจอกันบ่
ถ่ายหูกับฝรั่ง
บ่ข้ามมาที่ทีมงานเฮามาถ่าย
อันนี้มาแล้ว
ข้ามก็ไปผู้เดียวพ่อบอกข้าม
จ้านี่
ใช่โอ้ยเล่าหันเอาอ่ะเข้าไปเข้าไปได้ถ่ายหายไปเข้าไป มาเข้าไปถ่ายหายไหม เข้าไปเข้าไป เออถ่ายรถถ่ายรถเว้ย เข้าไปเข้าไปเอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาถ่ายรูปมา มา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  เอาเด้อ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 เนี่ยมันกล้องเห็นหมดทุกคนเด้อ เอาหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม โอเคงามหลาย เต็มเลย
อยากไปจี้นี่
อาจจะไปยี่ได้ได้เอา เอาเอาหนึ่งสองสามเอาใส่ละเออเรียก หนึ่งสองสาม เอาปิจีปิจีหนึ่งสองสามมันหนามาเคยกล้องใส่กล้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาที่หนึ่งที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค อ่าบรรยากาศแต่เนาะ อ่ามีขายของแคมต่ำทะเลเด้ โอ้ เจ๊เพิ่นมานั่งยังอยู่นี่ <laughs> ว่า จะมีคนเดียวโอ้ขากหลายว่ะ อ่า <laughs> เอาเลยเลยวางวางแผนในความคิดถาโลด อ่าอันนี้ทีมงานพลัสโกลาวท่านเนาะ กลับมาได้ได้มาเลยมาเลย เลี้ยงรถเลี้ยงรถเดี๋ยวจัดให้ขอยืนขอยืนท้ายเจ้าเจ้าหอยขึ้นรถพวกนั้นนี่ มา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  เอาเอา
เอาคือแน่หมัวมวยหนามเสีย
เออผมท่านเข่าซีผมท่านเข่าพวกคนป่ะ อันนี้มาแล้วมาแล้วเอาเอาพวกเดียวกันพวกเดียวกันมามา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อันนึงเอาทำไหมทำไหม หนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอาได้ได้เอาเอา เอาเอาเอาเบิ้งให้ตกลงกันมันหลอดก่อนหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม โอเค งามไรโอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันแห้งคักบัดนี่ เริ่มนี่กำลังทดสอบกำลังทดสอบ กำลังทดสอบ อันเนี้ยพัสสิไปลงลงไป
แท้ๆนะข้อคอแหงแท้
หืม เมียแล้วเปียกแล้วฮะ โอ้พูดได้ใครไปฮะ คนเขาตัวหัน
สี่รอบเลยเด้
โอ้แม่นบ่ โอ้ขี่สามสี่รอบละ
เออเขาบอกสามสี่
โอ้ อ้าวทุกท่านเนาะทีมงานทางผู้นำไปลินบานาน่าโบทแม่นบ่เนาะเนาะ โอ้ยเบิ่งเด้อขออนุญาตไปเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อยังเหลือชีวิตมาอยู่บ่ <laughs> ว่านะหัวทั้งนิยานเด้จะไปทางนิยานต้องไปถามก่อนว่าเป็นตาญาติดีบ่น่ะ
มาหอดนี่เขากันเต้เพิ่นออก
เออ เอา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 
โอ้อาจารย์
โอ้ขากหลายยังวะ
คักได้คักได้มาเที่ยวค่ะ
ทำมันบ่ได้เห็นบรรยากาศเคยมาทะเลอยู่บ่
บ่เคยจักเทื่อครั้งเดียวมา
บ่เคย คันบ่เคยสิเขาต้องเอาเขาต้องเอาตุกน้ำหายเมื่อน้ำ
แม่ ไปก็ไหวเนาะ
หายเมื่อไหวแล้วดิล่ะ
โดยโดยโดย
ขากหลายยังวะ
จะก็สิเอาบ่นี่
อืมแม่น่ะจะได้แม่เฮ็ดน่ะเนาะ โอ้ขากหลาย เออแบบลายลินทะเลจูจะโอ้ยคนเท่าตัวนี่น่ะ โอ้โอ้แม่นบ่เนี่ยถามก่อนเป็นจะได้ ม่วนอยู่บ่
ใจลอย
ฮะ
ได้ซอกดิ
โอ้สนุก
บ่
ดิ
โอ้เอาเอาสู่เขาฟังเนี่ยไปไปเขาเฮ็ดจะได้เนี่ยไปหอดน่ะเขาไปเฮ็ดให้เขาติ
บ่มีแต่เจอเลยโอ้ยมวน
เจอเลยสิ่งเป็นสิ่งเลย
เป็นสิ่งเลย
โอ้เฮาขมวนอย่างเดียว
อย่างเดียว
ความสุขขนาดนั้น
มาเท่านั้น
แม่แม่เคยมาทะเลจักเทื่อล่ะ
บ่ได้มาจาก
แม่เชโลดเคยบ่เคยมาจักเทื่อ อีนี่เอามันเต็มที่ เจ๊รสชาติตำทะเลเป็นยังไงเข้มบ่
เข้มเข้ม
เขาเขาว่าเข้มคือใส่น้ำเกลือมันคือบ่หรือว่ากลัว
ซ้ำใส่น้ำเกลือเลย
บ่ โอ้ว่าพูดน่ะมีแต่สาวๆเอาสัมผัสท่านอีกเป็นจังได๋นี่
หวานหวาน
โอ้เคยมาอยู่บ่นั่นนี่ บ่เคยมาเฉพาะว่าเอาหนักเนาะ เอาเลยนะ <laughs> เนาะจัดไปจัดไป เราไทยหัวบ่ไทยหัวบ่นี่มาไทยหัวมา อ่ะไทยหัวไทยหัวมามา
ใช่ว่านี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา มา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 เอาเข้าเข้าไปเข้าไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยืนจูบกัน
ยืนจุ่มกันนี่ก็ได้ยืนนี่ก็ได้ ก็ได้เอา เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ยขากหลาย มือพี่งามต้องเข้าดอก <laughs> เออ ฮะ
อีบ่อะไรเนาะ
โอ้จันทบุรี
แต่ย่องให้ยังสิไป
บอกเขาเขาไกลมาแล้วเขาไม่ได้นอนผลเออ ไปว่าเขาลงจันทบุรีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขาเช็คเอาท์ เช็คเอาท์แล้วเขาก็ไปอันนั้นอันนั้นอ่าเดินทางไปอ่ากินปูรุเยียว กินปูรุเยียวยังยังต้องต้องต้องพยายามสิบโมงสิบโมงเครื่องเกียมหมดเด้อ
โอเคโอเค
เออเกียม เกียมไปก่อน อ้ายคักหลายคักหลาย โอเคเนาะไปครับ บรรยากาศเบ็ดแจ้ง เตรียมเด้อเตรียมเด้อ สิบโมงครึ่งขึ้นเด้อสิบโมงครึ่งเด้อ เตรียมพร้อม เอาสบายดีพ่วงสบายดี ว่าเป็นจะได้นี่
ว้าย มาอาบน้ำทะเล
ใช่ เป็นจะได้บรรยากาศในการเที่ยวรอบนี้เป็นจะได้นี่
รอบนี้คักหลายเพราะว่าทะเลสะอาดดิมันบ่มีกาบหอยกาบหยังนะ
อืม
ลูกลูกทีมว่าอู้คักหาดตัวนี้คัก
งามมันบ่
งามงาม
อืม
แต่ว่า คลิปหน้านี่อาจจะได้มาอีกเพราะว่า
น่ะ
ลูกลูกลูกค้าลูกทีมเขาติดใจหลาย
ติดใจแล้วเนาะ
ติดใจติดใจหนึ่งเนี่ยติดใจระบบเฮาติดใจสองเนี่ยแม่นในการเที่ยว
เออ
มั่นใจนำว่าเออมาแบบ
มีงานมีเงินมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษ
กรรมมือว่าในอายการสแตนบายตัวนี้
อืม
ให้ให้ข้อมูลกับ ทีมงานเขาแบบนี้
อืม
นะตอนนี้ แต่ว่า รอบหน้าหันตัวนายว่าเออเสียว ควบมานับนะ
เออ
เฮ็ดพาสปอร์ตให้เฮ็ดให้
แสดงว่าตัวซาฟารีเวิร์นี่ส่งหลายบ่
โอ้ยส่งสิ
หลายเนาะ
นักคนนี้
แยกกันเฉพาะทีมเดียวเออทีมทีมเดียวเอาบัตรหนึ่งเหรอทีมเดียวเนาะ ไปสั่นนะ
น่าจะได้
เออโปรโมชั่นโตโตโตเนี่ยเขาใจเนาะพี่แต่พวงไปขยี้รถเอา เก็บเลยมื้อนี่
เก็บเริ่มเก็บเริ่ม
อืม
เพราะว่า เก็บไว้
โอเค
รอบหน้า
อืมแต่เมื่อวานก็เมื่อวานนี่แต่แต่เดินทางมาจนถึงกลางคืนไปเจอทีมงาน
ก็โอเคอยู่เพราะว่าไปตามไปตามสเต็ป คือเช้าเนาะตอนทักขี่รถมากก็มี ทีมงานเขาสแตนบายซอยกันนะบัดนี้นั้นขนาดอายก็เป็นคน สแตนบายมาก
อืม
แต่วันนี้มาหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเอามวนอย่างเดียวมาเลยคนหอบ นะเขาก็เออเขาพากันมาแบบนี้
อืม
หลายคนกูบ่เคยมาว่านี่คือว่ามันสิบ่มวนบ่หยังจังซี่นะ
เขาขึ้น
เขาคิดไว้นะแต่บัดมาเห็นเนี่ยคือ อ่าลูกทีมเฮา
อืม
คือบ่รู้ไงแล้วก็ว่าเออ เดี๋ยวมีคักแน่นอนแล้วว่ะ
มวนตั้งแต่ขึ้นรถ
มวน
อืม
ผมมีใครรับ
เออ
คักไอ้นี่ บ่บ่ เดี๋ยวว่าเฮ็ดบ่ให้รับด้วยนะ
เออ
มีบรรยากาศไปนำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
อืม
คือว่ามีหลาย
มื้อแรงกระบวนต่อ
แม่มวนจอ
อ่าโอเคเนาะโอเคเอาเดี๋ยวแจ้งทีมงานขึ้นรถเลย ไปไปเตรียมอาบน้ำอาบในเดี๋ยวเช็คเอาท์ได้บัดนี้ โอ้เจ๊ตัวนี้ <laughs> เจ๊ตัวนี้ <laughs> คักร้ายปะ
คักหลาย
โอเคเราเก็บเครื่องเก็บของเด้อบัดนี้เด้อ ไป โอ้ยเฮ็ดยังนี่ <laughs> สมาสมาดมกัน <laughs> ไปไปไป เดินทางซะเนาะ อืม หน่อยไปเจอนี่
นะ
จะได้
โอ้ยไปศาสนามา
บ่โอ้ยม่วนใจเรื่องอื่นที่บ่แม่นเรื่องบ่
โอ้ยม่วนใจบรรยากาศ
บ่เออจะได้เวียกงานทีมงานเป็นจังได
ม่วนม่วนม่วน
เนาะ
แต่ละคนแต่ละทานมากม่วนหลาย
อืม
มีความสุขสันต์
แจ้ง แจ้งโปรแจ้งไอ้พวกนะเด้อโปรโมชั่นหั่นตอนนี้เอ่อแม่นเอ่อขึ้นรถต่างๆหั่นขาย ขายเที่ยวซาฟารีเวิลด์แต่ถ้าบ่ได้จองปุ๋ยสองตันจะไปซาฟารีเวิลด์หั่นแถมปุ๋ยน้ำก็คือสีสมกับพาวเวอร์กรีนหนึ่งคู่รถ แต่ให้จองในมือนี้ได้เออแต่ขั้นกลับเมื่อกับบ่ได้ของแถมเด้อตอนนี้พวกหูแล้ว มีแต่จัดแจงรถในรถ เรียบร้อยหมดแล้ว
ขึ้นรถไฟเขาก็
แล้วรถแล้วก็ไม่ไผอยากกินก็เออแต่ให้เขาคุยกันเนี่ยกันชวนกาแฟกับโปรเหมือนเดิมเมื่อคืนนี่นะกะถ้าร่วมให้เศร้าตอนนี้ร่วมแล้วตอนนี้ตอนนี้ว่ามันสิบปลายแล้วบ่ให้ให้มันได้จักเศร้าโปรค่าเศร้าโปรเขาใส่อีกคนที่ซื้อหันคนละหาถุงอาจารย์ตอนนี้มันได้สิบปลายโปรเลยได้ อันนั้นอันนั้นปุ้ยฮะโอ้ยไม่กาแฟ
เครื่องเด้อเจ้าเด้อจะหน่อยเด้อ
ไอ้มีสั่งอีกแล้วบ่
ผม
ไอ้มีได้ไปหาแล้วบ่
ผมบ่รู้มีแต่ว่ามีแต่ว่าไปฮอด
คำเสียวอีกปูหนึง
ครับพอดีเขามาร่วมกันไหมนะเบิ่งเอ๊ะร่วม เหยียบให้ไม่ทราบเขาพอได้ให้เขาคนละหาถุง
เพราะว่า
ผมเติมเออ
เมื่อเช้าผมคุยกับบัวคำเลย
ครับ
บัวคำมาจะเอาปูหนึงก็ไม่มี
ครับ
เพราะว่าเออไม่มีแล้วเออไปบอกเนี่ยเอาไว้ผมจะลงซื้อ
เออเออโอเคเนาะไปเอาไปเก็บเครื่องเก็บของ อันนี้ก่อน อ่ะ มา มา มาซองเบิงโอ้ จังได้ <laughs> โอ้ขากไรเนาะหนาวแล้วตีนี่ เดี๋ยวเด้อสิบโมงครึ่งเด้อ อ่าจ้าจ้า โอ้มีแต่ผู้สาวต้นเนี่ยนี่
นี่แค่โสดแต่บ่โสด
ว่า ว้าย
โสดแต่ว่าบ่
ว่า
เออแม่นี่ได้
เอาจังสิบ่นี่ เอาจังสิบ่นี่ข้างนอก โอ้ยขากหลายนะพุ่นอ่ะ สั่งประวัติศาสตร์เนี่ยมามาแต่มันคุ้มเนาะ มาให้มันคุ้มเลย
เดียวมันคุ้ม
ให้มันคุ้มเลยว่าถึงว่าเออ
เกิดมาศาสตร์เดียวได้ลงทะเล
เออ ได้เธอลงทะเลได้ทึ่งเนาะ
แม่
ยังบ่ทันพอเด้อตอนเด้อ ตอนไปนี่ก็ม่วนนะนี่ตอนไปกับตอนแรกมีหอดเครื่องลินนะไม่ใช่นะมีอ่างแต่ว่ามีเครื่องลินพร้อม ลินต่ออีกพอตอนแรกเนี่ยตอนบ่าย
เออน่าจะเพิ่นว่าเหี่ยวบ่ได้ตดไหล ข่อยอ้วนบ่ได้เด้
ไปเด้อเตรียมเด้อโอ้ขากลายขากลาย ม่วนเนาะ
จ้าจ้า
เออ
ม่วนม่วนจัน
โอ้เดี๋ยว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 ตอนบ่ายแห่งม่วนไปเดี๋ยวตอนบ่ายไง
บ่นะถ่ายเอา
สนุกสนานสนุกสนาน ตอนบ่ายเรียนต่อ <laughs> แต่เนาะ ทีมงานมาเที่ยวแต่เนาะ หาดทรายทองรีสอร์ท บ่ได้บ่ได้อาจารย์บ่ได้ตอนคือเขามาถ่ายรูปอยู่เนาะ นี่เนาะ
บัดนี้ตัวได้ยังมาไทย
เนาะ
เพราะว่าก็ออกนี่ตัวไปมันลุก
บ่พูดรถอยู่พุ่นไม่รถอยู่พุ่น สิบโมงครึ่ง
สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับออก
อ่าสิบโมงครึ่งเขาเช็คเอาเลยไปเลยรถ เนาะถ้าได้ป้ายตัวนั้นอาจารย์เนาะหาดทรายทองเนาะ